ปัญหาในชีวิตคือเหตุแห่งการพัฒนาตน ถ้าชีวิตคุณไม่เคยเจอปัญหาเลย ก็ทำนายตัวเองได้ว่าคุณไม่ใช่คนฉลาดแน่ๆรักสบายไม่ทำงาน งอมืองอเท้าหนีปัญหา เป็นการใช้บุญเก่าลดความฉลาดในชาติใหม่ หากมีบุญเก่าเคยช่วยคนไว้มหาศาล เกิดใหม่จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือเกิดสบายอยู่สบาย ข้อเสียคือรักสบายขี้เกียจทำงาน หรือหนักกว่านั้น ถ้ามีบุญเก่าในทางแก้ปัญหาให้คนอื่นไว้มาก ก็จะไม่เจอปัญหาหน้าหนักใจเลย หรือมีใครต่อใครรุมช่วยแก้ปัญหาให้เสมอ ถ้าชีวิตคุณไม่เคยเจอปัญหาเลย ก็ทำนายตัวเองได้ว่า คุณไม่ใช่คนฉลาดแน่ๆ ความสามารถแก้ปัญหาคือเครื่องวัดความฉลาด คือเครื่องวัดความเป็นคนกล้ายืดอก คือเครื่องวัดความเป็นผู้ใหญ่ที่โตขึ้นแล้วจากความเป็นเด็กน้อย คนคนหนึ่ง เมื่อปล่อยให้ตัวเองเคยชินกับความไม่อยากเผชิญหน้ากับปัญหา เขาจะรู้สึกว่าสติปัญญาเฉื่อยชาลงเรื่อยๆ อ่อนแอและขี้ขลาดหนักขึ้นเรื่อยๆ และรู้สึกคล้ายกับเมื่อตอนยังเยาว์วัยที่เอาแต่หลบอยู่ข้างหลังพ่อแม่มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเพราะสมองถูกสั่งให้เข้าหมวดซึมเศร้า เอาแต่หลั่งสารซึมเศร้า ไม่รู้จักภาวะตื่นตัว ไม่มีการหลั่งสารแห่งความตื่นตัวกระชุ่มกระชวยบ้างเลย คนที่เคยชินกับการแก้ปัญหาจนรู้สึกเฉยๆกับการต้องเผชิญหน้ากับปัญหานั้น จะมีความคงที่ของจิตแบบหนึ่ง คือจิตรับรู้อย่างคงเส้นคงวาว่าทุกปัญหาคือเครื่องฝึกสติ ทุกปัญหาคือเครื่องเพิ่มความฉลาด ทุกปัญหาคือเครื่องออกกำลังของจิต คุณจะชินแบบหนึ่ง ที่สมัยยังเป็นเด็กน้อยจะชินแบบนั้นไม่ได้ นั่นคือเห็นกระจ่างว่า ทุกปัญหาเริ่มแก้ได้ด้วยการตั้งสติคิด สติคิด ต่างจากอยากให้จบสวยๆ หรืออยากให้มีใครมาช่วยแบกภาระทั้งหมดไปแทนที สติคิด คือคิดว่าจะเล็งสายตาไปตรงไหน ต้นเหตุคืออะไร อยากให้ปลายทางจบแบบใด สติคิดคือคิดจนรู้ว่าสิ่งใดง่ายที่สุดที่เริ่มทำได้เดี๋ยวนี้ คนใดง่ายที่สุดที่จะเริ่มคุยก่อน คำใดดีที่สุดที่จะใช้คุยให้รู้เรื่องได้ สติคิด คือเตรียมใจไว้ได้ล่วงหน้าว่าต่อให้ตัดสินใจเลือกแก้ปัญหาผิดแต่ก็ได้เรียนรู้อย่างถูกต้องว่าทางเลือกนั้นเป็นทางที่ผิด ให้คิดใหม่ จนกว่าจะเจอทางออกที่ใช่ ทุกความผิดพลาด ช่วยปรับปรุงคุณภาพสติให้ดีขึ้นได้ทุกครั้ง ไม่ใช่ทุกความผิดพลาดคือหมัดฮุกให้สุดหรือถอยได้ทุกที ผู้ที่ชินกับการมีสติคิดแก้ปัญหาอยู่ทุกวัน คือผู้ที่ไปยืนอยู่คนละฝั่งกับคนขาดสติในการแก้ปัญหา เห็นถนัดว่า คนขาดสตินั้น เอาแต่ทำตัวลีบตัวหงอ และมีจิตใจหม่นมัวลงเรื่อยๆวันต่อวัน ส่วนคนที่ยอมรับว่ามีปัญหา ฝึกแก้ปัญหาจนฉลาด หรือกระทั่งเสพติดชอบแก้ปัญหา ไม่เจอปัญหาแล้วคันสมอง คนเช่นนั้นจะพบว่าปัญหาไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัว แต่คือมิตรที่มาช่วยให้สมองไม่เป็นง่อยต่างหาก ธรรมชาติเขาออกแบบไว้อย่างนั้น